สวัสดีครับผมพบกับช่อง CHAIYA Channel นะครับผม กับบรรยากาศเช้าๆ ที่องค์ปู่พญานาคนะครับผมช่วงนี้ก็การก่อสร้างก็ ดำเนินการไปได้ ประมาณหนึ่งนะครับผมเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างนะฮะช่วงหาง ช่วงหางเห็นได้ชัดเลยว่า เริ่มเป็นลวดลายที่สวยงามนะครับผม ตอนนี้มาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งครับผมฝั่งหนึ่งฝั่งคลองของอ่า ของบ้านลุงพลนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวนยาง สวนยางฝั่งไอ้กาแฟกกอกด้านหลังผมนี่ก็จะเป็น ภูเหล็กไฟหรืออะไรก็ไม่รู้ครับผมผมก็ ไม่แน่ใจนะครับผม นี่ตะวันกำลังขึ้นครับผมตะวันกำลังขึ้นสวยงามมาก แสงแดดอาทิตย์อัสดงยามเช้านะครับผมกำลังขึ้น ตรงไอ้ทิวเทือกเขานะฮะ หนาวๆแบบนี้ฮะเจอแสงแดดยามเช้านี่ อุ่นมากเลยครับอุ่น เพราะว่าได้รับความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์นะ ยามเช้าบรรยากาศดีมากแล้วผม บรรยากาศอบอุ่นครับผมตอนเช้าบรรยากาศอบอุ่นบรรยากาศดีครับผม ไร้มลพิษนะฮะไร้มลพิษ ใครที่อยากสัมผัสใครที่อยากมาชมบรรยากาศบน เทือกเขานะเทือกเขามันติดกับ เทือกเขาภูพานหรือเปล่าผมก็ไม่ไม่แน่ใจมันมันมันน่าจะ มันน่าจะติดติดกันนะครับผม จากเทือกเขาเทือกเขาภูพานมาถึงมุกดาหารนะสกลนครถึงมุกดาหารนะ อาจจะเป็นเทือกเขาเดียวกันนะครับผม เพราะว่าบ้านลุงอยู่บนบนเขานะบนเขา บรรยากาศดีครับผมบรรยากาศดี แอดอาจจะอยู่ประมาณสักสิบห้าวันนะครับผมครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือนนะครับผม เอ่อเสร็จโควิดแอดก็อาจจะ กลับไปเยี่ยมบ้านนะครับผม นู่นอาจมาอาจมาเที่ยวอีกทีนึงก็ประมาณดูช่วงที่ว่า องค์ปู่สร้างเสร็จ อ่าขึ้นสีขึ้นอะไรเสร็จนู่นนะครับผม หรือหรืออาจจะมาช่วงที่ว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะเสร็จเรียบร้อย ถึงจะได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดไอ้ subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ช่อง CHAIYA Channel นะครับผมช่องน้องใหม่ครับเพิ่งเปิดนะครับผม ช่วยดันช่วยดันด้วยนะครับ